獲物だ。見つけたぜ。発射管開け、やるぞ。
ปีเวียผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือคาโทนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่นแบบเอ่อ เรียกว่าไงดี หลังจากโดน nerf เรื่อง submarine มาเนาะก็เลยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูว่า ถ้ากาโต้เล่นแบบใหม่เนี่ยมันเล่นยังไง จากที่ผมไป test หลายๆครั้งมาแล้ว กาโต้เนี่ยจะเล่นในแบบ Adapt ครับ ก็คือถ้าหากศัตรูอยู่นิ่งๆ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วของกาโต้นะว่าเป็นยังไงก็คือเราสามารถ surprise shot ได้ แต่ถ้าหากศัตรูรู้ตัวเนี่ยควรทำยังไง แน่นอนครับ อย่าลืมครับว่ากาโต้ระยะ detect ผิวน้ำเนี่ยอยู่ที่เอ่อ ห้าจุดแปด เนาะส่วนโซน่ากับตอเนี่ยก็คือตอตอ homing เนี่ยอยู่ที่ หก กิโล ถ้าเปรียบเทียบกับพวกเรือเรือที่มี hydro เนี่ยก็คือ ห้าถึงหก กิโลเลยนะ แบบ อิ่มๆเลยคือโดนเห็นแน่นอน แต่นั่นแหละครับคือระยะที่กาโต้เล่น กาโต้ห้ามกลัวนะ อ่าเดี๋ยวในคลิปหน้า ผมอัน mod ไหนที่ผมไม่ใส่เนี่ย นั่นคือสามารถ adapt ได้ ผมจะ ทิ้งไว้แบบนั้นแล้วกันนะ อืม ส่วนอันไหนที่ใส่เนี่ยคือผม fix ประมาณนั้นนะครับ สามารถเลือกได้แบบตามความพอใจของเรา เจอคิตาคาเซ อิกะ แล้วก็มาอีกนะ โดนเจอตัวครับ ดำน้ำเลยนะ จะเห็นว่า อ่าคิตาคาเซมาหาเรานะ เราเปลี่ยนเป็น homing นะ แล้วก็เตรียมเล่นเลย
Problem solved, sir.
นั่นนะครับว่าคิตาคาเซต้องกด Damage Control แก้โซน่าเรานะ แก้ไปแล้วครับ ทำให้เรารู้ว่าคิตาคาเซไปทางนั้นนะ น่าผ่านช่องแคบซากเอ่อฟากซ้ายมือนะครับ หรือไม่ก็วนกลับไปเลย ถ้าหากเป็นงี้น่าจะวนกลับไปแล้ว เพราะว่าไซไม่ได้ขึ้นนะ เพราะช่องแคบนั้นมันจะเข้าไปในไซส์ไซเอ อืม อิกะใกล้จมแล้วนะ เช็ครอบตัวหน่อยครับ ไม่เจอนะ แปลว่าคิตาคาเซนี้น่าจะเข้าลึกเลยนะ เข้า เอ ลึกไปเลย ไม่ก็อยู่หน้าพวกหน้าของลิกะอะไรอย่างงี้นะ ไหลยาวครับไหลยาวไปเรื่อยๆฮะ เพื่อนบอกอยู่ตรงนั้น ไม่ครับ อยู่นั่นแหละครับ เข้าระยะสองกล้องนะ เห็นไหมครับ ปิงเหมือนแบบ เหมือน hack map เลยผมอะ ที่ดาวเกษตรโผล่แล้ว แล้วอยู่ตรงตำแหน่งที่ผมปิงช่วงแรกด้วย ไปเรื่อยๆนะ เช็คอีกรอบครับ ไม่เจอนะ ออกระยะของ เอ่อ ไฮโดรโฟนเรา
Concentrate fire on the enemy warship.
Hydrophone ตอนก่อนคือมัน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  spot ไปเลยเนาะมันไฮไลท์ยาวเลยแต่คือคราวนี้มันแบบเหมือนไฮไลท์ว่าตำแหน่งล่าสุดอยู่ตรงไหนแล้วก็แสดงตำแหน่งล่าสุดนั้นอะในระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วิเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่ภาพเคลื่อนที่แต่เป็นภาพนิ่ง อืม ถ้าศัตรูอยู่กับที่ก็โอเคก็เป็นได้เปรียบแต่ถ้าศัตรูเคลื่อนที่ อันนี้คือจบ ถ้าอยู่นิ่งได้เปรียบเคลื่อนที่คือจบเพราะว่าเขาก็เปลี่ยนตำแหน่งนั่นแหละอืมไฮไลท์ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแบบนั้น เปลี่ยนเป็น homing นะแล้วก็เข้าระยะหกกิโลอย่างที่บอกครับ เพราะวองเชสเตอร์นี่ถอยมาเรื่อยๆนะเราก็เตรียมตัวเลย อ่ะจองเชสเตอร์เดินหน้าแล้ว อันนี้เราเล่นไม่ได้ครับกะจะปล่อยต่อดักหลังแล้วก็เล่นนะ แต่เราเข้าระยะเกือบห้ากิโลแล้ว เล่นได้ครับ ดำน้ำครับผมแล้วก็ sonar ping ไปนะ ดำน้ำลึกครับ โดนเห็นแล้ว damage control มาด้วยนะเนี่ย ได้สองลูกนะ
Attention! Reporting the target position.
เรดาร์ของวองเชสเตอร์ทำงานนะครับ
沈めるぞ。行け！
ปิดวองเชสเตอร์ไปที่เรียบร้อยครับผมด้วยน้ำท่วมนะ ขึ้นผิวน้ำครับผม ปลอดภัยนะ คิตาคาเซะอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ตรงล่าสุดเลย ปิงไปที่เรียบร้อยนะ ผมปิงบอกเพื่อนไปนะ อิซุโมะนี้สุ่มนะ บายดรอปมา เข้าระยะสองกล้องครับผม เพราะคิตาคาเซะเข้าใกล้เราเกินไปแล้ว เกลิ่งโดนปิดนะด้วยคิตาเนี่ย น่าเสียดายครับ โซน่าปิงไปนะ โดนนะ ผมมิ่งเตรียมพร้อมครับ ผมเดาว่าตัวของคิตาคาเซะน่าจะไม่มี damage control เพราะว่าสู้กับเกลิงไปนะก่อนหน้านี้ ทำให้เราสามารถที่จะ โซน่าปิงได้ แล้วคุณเธอก็จะไม่มีแก้โซน่าปิงเรา อ่ะมีพอดีเลย พ้นพอดีนะ น่าเสียดายเลย คือถ้าไม่มีเมื่อกี้คือน่าจะโดนเลยอะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปิงไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องกลัวครับ ไอโอวาปิดไปให้นะ ขึ้นระยะสองกล้องครับผม ขึ้นผิวน้ำไปนะ เพราะไม่มีใครแล้ว
Problem solved, sir. All forces, capture that area. Attention, reporting the target position.
ปล่อยต่อดักเคียซากครับผม ตอนนี้เคียซากเขา ถามว่ารู้ตัวไหมรู้ตัวนะ
Commander, we've been detected.
แต่ก็เล่นเครื่องบิน fighter เอ่อ เครื่องบิน attack งั้นคือ เนี่ยแหละครับ เล่นไฮบริดจะเป็นแบบนี้แหละ การระวังตัวจะน้อยลง และยิ่งมีอิซุโมะด้วยนี่คือแบบอาจจะแบบ รู้แหละแต่แบบไม่น่าจะคิดว่าไม่รู้สิว่าทำไมยังไงนะ แต่อาจจะคิดว่าตัวเองอาจจะไม่โดนอาจจะโดนเป็นคนอื่นอะไรอย่างนี้เพราะว่าตัวของอิซุโมะเคลื่อนที่ช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเทียบเทียบกับเคียวซากแล้วตัวเองก็เล่นเครื่องบินอยู่ก็เลยจะไม่ค่อย safe ประมาณนั้นนะนี่คือ basically ของพวกไฮบริดหรือพวกเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรอย่างนี้มือใหม่นะเพราะงั้นต้องระวังครับผมปล่อยตอร์ปิโดดักอีกนะดักอิซุโมะ
沈むぞ。行け！
ปิดไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวว่าชติกสไตล์นะเมื่อกี้เลือดเต็มเลยอิซุโมะเลี้ยวไปขวามือของเคียศาสนะน่าจะเอ่อก็เลยไม่โดนนะไม่โดนเห็นปราสาทมาหาเรานะโอ้โหมีต่อคือเอาซากเรือบังไว้อันนี้คือเล่นผู้เล่นดีนะลำบากเลยฮะเพราะว่าคลาสศาสตร์อยู่ซ้ายมือเราเราเล่นเราไปซ้ายมือไม่ได้นะอันตรายเราเลยต้องมาขวามือครับสู้กับอิซุโมะนะปล่อยอิซุโมะไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่นกับอามางิหน่อยนึงโอเคครับคลาสศาสตร์หนีไปแล้วไม่ได้ยุ่งกับเรานะเล่นง่ายหน่อยมาหาอิซุโมะอีกรอบครับผมให้คุณเธอตายใจครับว่าเราไม่ยุ่งกับคุณเธอนะดันเลี้ยวขวาซะได้น่าเสียดายครับจริงๆอยากให้เลี้ยวซ้ายนะชะลอความเร็วครับไปที่หนึ่งต่อสี่นะอ่าถอยเลยครับอิซุโมะเลี้ยวขวามาแล้วเอ้ยเลี้ยวซ้ายมาแล้ว
Low battery.
ปล่อยดักครับผม ไอ้ว่าปิดไปนะ
Team has taken the lead.
ถ้าปล่อยเมื่อกี้นี้น้ำท่วมตายแล้วนะ น่าเสียดายเลยครับ ศัตรูเหลือสองคนนะ มีพลาสาทที่โดนสปอตอยู่ ก็เคลียร์ได้ครับ แล้วก็เหลือ อู ห้าสอง เอ่อ สองห้าศูนย์หนึ่ง เหลือแค่สองห้าศูนย์หนึ่งแล้ว ชิลเลยครับ ตอนนี้ก็แล่นๆไปเรื่อยแล้วครับ ก็จบเกมแล้วแหละ เพราะไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว
Allied aircraft need fire support.
Battle Stars? ななつ。いや、こっちではない。もっとかな。Thanks.
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรา สนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว สวัสดีครับ